วันนี้นะฮะความประทับใจเลยก็คือน้องๆทุกคนน่ารักมากครับ
ก็สำหรับพี่กุลนะคะมารู้สึกว่าพี่กุลเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย
ถือว่าพี่กุลเป็นคนที่น่ารักใจกว้าง
นิสัยที่เห็นแล้วน่างุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
พี่กุล nice มาก
ประทับใจตัวพี่กุลมาก
พี่กุลน่ารักมากๆ
สุภาพอ่อนโยน
น่ารัก friendly แล้วก็รู้สึกว่า
เข้าถึงได้ง่าย friendly แล้วก็น่ารักกับน้องๆทุกคนเลยค่ะ
พี่กุลน่ารักมากเลยค่ะ
พากันไปเดินชมวัดเดินเล่นหลงบ้างอะไรบ้างแต่ก็สนุกดีครับ
ถือว่าสนุกสนานนะคะสำหรับการที่พี่กุลพามาเที่ยววันนี้ หรือว่าเราพาพี่กุลเที่ยวนะคะ ก็พาหลงไป2ที่แล้วก็จนที่สุดท้ายพี่กุลต้องเป็นคนพาทัวร์เองเลย
เขาบอกว่าเป็นวัดประจำจังหวัดเลย
พาพวกเราไปเที่ยวเยอะมากนะคะ
ที่เขาไม่บ่นเลย
พาพี่กุลไปแบบพี่กุลไปทางนี้นะคะ
ในขอนแก่นคือแบบ
ตรงนี้ก็ร้อนตรงนี้ก็ร้อน
พี่กุลก็ตามเราไปแบบน่ารักมากๆโดยที่แบบไม่บ่นสักคำเลย
อากาศร้อนแค่ไหนพี่กุลก็ไม่บ่นเลยค่ะ
สนุกสนานกับสาวๆทุกคนเลย พร้อมที่จะเข้าไปข้างในไหมคะ
พร้อมครับแต่พร้อมกลับแล้วนะครับ แล้วก็ น้องๆก็พาไปทานอาหารตามร้านที่น้องๆเคยไปกินมากินอาหารด้วยกันก็สนุกดีครับ
พี่กุลใจดีนะคะเลี้ยงอาหารเราเยอะมาก
ทั้งอิ่มท้องอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจค่ะ
ที่สำคัญนะคะพี่กุลหล่อออร่ามากๆค่ะวันนี้ สิ่งที่ประทับใจเลยนะคะสไตล์ของพี่กุลก็คือเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
ผิวพี่กุลเนียนๆมากแล้วก็ดูอ่อนเยาว์มาก
เริ่มแอบกระซิบคือแบบผิวใสมากจริงๆนะคะ
แม้ว่าแดดจะร้อนมากนะคะพี่กุลก็คือหน้าไม่หมองคล้ำเลย
มาก็ถามว่าพี่กุลทำไมแบบหน้าไปใช้อะไรมา
พี่กุลก็บอกว่าวันนี้ทา day cream มาค่ะ
ที่สำคัญคือหนูไม่สามารถเดาอายุพี่กุลออกได้เลยเพราะพี่กุลหน้าเด็กมาก
ๆเราเห็นเรายังอิจฉาเลยขนาดเราอายุน้อยกว่าพี่กุลนะคะ
พอเห็นเราอยากจะแบบหยิกแก้มอ่ะเพราะมันดูหน้าหยิกมากเลยค่ะ
สำหรับแฟนคลับของ Devonte และก็แฟนคลับ Miss Grand Thailand นะครับ การประกวดเนี่ยกำลังเข้มข้นแล้วแหละ ก็ขอให้ทุกคนตามเชียร์กันต่อไป จากนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะได้เห็น Devonte กับ Miss Grand ทำงานร่วมกันต่อไป ก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมเชียร์น้องๆกันเยอะๆนะครับ ใกล้วัน final แล้วครับ สุดท้ายยังไงน้องๆก็สวยและน่ารักทุกคนจริงๆครับ